คือเผลอไปลบอีเมลเข้านะฮะ คือชิบหายไหม ชิบหายนะก็ ช่องผมเนี่ยเป็นช่องเล่นเกมนะทำไมก็เปิดกลางๆเปิดช่องเล่นเกมแล้วก็ SCP เหมือนกันนะ ก็รวมคลิปแบบนี้นะ คือไม่ต้องมีปวดแห่นะฮะ คือเรื่องคลิปคลิปไหนไม่เจอคือน่าร้องไห้เพราะว่า ท่านตอนตัวของเราเนี่ย ปรับไปดูทูบแล้วคือมันปรับไม่ได้นะ เออต้องสร้างอันนี้มาแป๊บหนึ่งนะเพื่อแบบ ดึงดูดนะก็คลิป SCP ต่างๆ เนี่ย คือคลิป SCP เนี่ย คือผมทำไปแล้วนะ คลิปไหนวะ What the fuck มันโดดนานจังวะเฮ้ คลิปนี้คลิปนี้ เอ้ย นี่จำได้ป่ะ จำได้เปล่านี่เนี่ยจำได้ที่ผมทำไปแล้วนะ ก็ นูนูพี่ต้องไปทำเฉย ต้องมีคอมเมนต์ว่า เอ้ยทำไมนูนูยังไม่ทำวะ คือผมพยายามจะทำอีเมลผมกลับมาให้ได้แต่ว่า กลับไม่ได้ดิครับน้องๆ ผมแล้วก็คลิปวิดีโอ ผมไปตัดต่อเรียบร้อยแล้วฮะ คือคลิปแรกเนี่ย ที่ผมลงไปแล้ว ไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเค ต้องมีละคนที่บอกว่า พี่ครับ พี่บอกพี่ พี่ พี่ ต้องแบบ เอ๊ะพี่ครับ คลิปผมเนี่ย เปิดจนการทำคลิปเล่นเกม แล้วก็ทำคลิป SCP นะ เรื่องเล่าต่างๆมากมาย คลิปนี้ไม่ได้ตัดต่อนะก็มาบอกคุณว่า เฮ้ย เรามีตันมีความสุขนะก็วันพรุ่งนี้ผมหยุดหนึ่งวันนะ เพราะว่าไปเว้นวันเนาะเออ รู้ไหมโรงเรียนผมมีกี่คนหนึ่งพันกว่าคนอะ มันเยอะนะก็คลิปนี้ไม่ตัดต่อนะ เพราะว่า ผมขี้เกียจ ก็ต้องมีหลายช่องที่ตัดต่อเหมือนกันนั่นแหละก็ ใครอยากแบบมาเล่นกับเกมไหนต่างๆนะเช่นคอมเมนต์ว่าเล่นเกม SCP คือเกม SCP เนี่ย ผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วไหนวะเนี่ย เฮ้ยมึงอยู่ไหน นั่นไหนเนี่ย SCP เนี่ยเนี่ย SCP นี่เนี่ย อะไรนะใครเล่นเล่นเกมเยอะโอ้โหจะตุกจะตุกกระตุก ก็คลิป SCP เนี่ยไปทำพนมกันนะ ก็เกม SCP เหมือนกัน <laughs> คือตอนแรกนะที่ผมไม่คาดหวัง คือมีปัญหาคือตอนแบบ นี่ไงคือผมจะพูดถึง SCP แล้วก็ใครให้ทำ SCP สองเก้าสี่อ่ะ ตู้กดน้ำเนี่ยผมจะไปหามาให้นะ ก็ ผมจะทำไปเรื่อยๆต่อไปแล้วก็ ปีสองพันยี่สิบเนี่ย ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมทำไปแล้วคือต้องมีคนติดตามเป็นพันนะก็ หาคนอื่นนี่มีคนติดตามเป็นหมื่นล้าน เขากดแต่กับใครชอบก็ได้นะฮะคือผมพูดจาดึกดีๆให้คนหนูเขารู้ถึงตัวเราเราต้องมีพามมุคุณของเราเองนะฮะ คือช่องเราเนี่ย ทำคลิป SCP ไปแล้ว แล้วก็ทำได้แต่ตอนไหนวะ นี่ตอนนี้ตอนนี้ แล้วก็ ขอเปิดรายการ ช่องผม ช่องผมเนี่ยจะทำคลิป เล่นเกม SCP เฮ้ยเดี๋ยวละ ต้องมีหลายคนที่คอมเมนต์ว่าเอ๊ะ ประวัติ SCP หนึ่งศูนย์หก อยู่ไหนคือต้องมีแบบเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ SCP หนึ่งศูนย์หก แค่โลโก้ หนูนะหนูนะ แค่โลโก้ใช่ไหมครับมันไม่ใช่โลโก้ใช่ไหมเนี่ย ผมตัดต่อ SCP หนึ่งศูนย์หก นั้นหนูจับ ต้องกระหาย นี่ไปหน่วยตรงนี้ได้เลยนะก็อย่าคอมเมนต์คลิปนี้ก็กดได้หนึ่งเดียวก็ กดได้ให้หนึ่งเดียวนะฮะคือ ผมไม่สามารถให้ใจได้เพราะว่าซ่อมผมเนี่ย สุก นะก็ไปเปลี่ยนนิมไปลบนิมเมลทิ้งอ่ะอันแหละนะ ถึงตอนนั้นเลยอ่ะ SCP หนึ่งศูนย์หก เนี่ย แล้วก็ ไปดูได้เลยนะก็ ถ้าเกิดไปเมนูเนี่ยที่พาของคามมาตั้งนานแล้วมันจะเป็น SCP หนึ่งหกละ ใช่แบบตะโกนนะแบบมีลำโพงให้ เอส พี มาหา ไอ้สักพัก แล้วก็คลิปนี้ผมจะทำไปละ ก็เป็นคอมเมนต์บอกอ่าเนี่ยเนี่ย ช่องนี้ใช่ไหมเนี่ย เออว่ะผมยังไม่ดูไม่จบเลยอ่ะ เออยังไม่ทันได้ดูจบเลยใครอยากไปดูเนี่ย คือหนึ่งอ่ะช่องผมมีคลิปนี้ลงไปแล้ว <laughs> ย้อนไม่ได้ไปได้เลยสิ คือผมยังไม่ใช่นูหนัง SCP สิบเก้าหก หรอ แล้วก็นะผมจะไปดูหนัง SCP นะก็ไม่จบนะก็ถ่ายเรียบร้อยนะก็จบสิ้นนะเปิด ให้เล่น ต่างๆเกมนะก็ ใครให้ผมเล่นเกม Identity V เนี่ยไม่สามารถถ่ายได้ก็คือผมให้ภาพหนูนะว่าผมจะไปเล่นนะเออภาพถ่ายว่าเอ้ยผมมี skin นะเออคือผมจะเล่าให้ฟังว่าถ้ามี skin นี้เรารู้สึกเป็นยังไง เว้ยการ์ตูนแคท <laughs> การ์ตูนแคทก็มาว่ะเย้เค เย้เค นู่นนี่เอาเรื่องเลยการ์ตูนแคทไอ้การ์ตูนด็อกนี่ว่าไม่ใช่การ์ตูนแคทใช่ไหมเนี่ยเออการ์ตูนด็อกคือมันต้องมีคนไหมว่าเป็นเป็นการ์ตูนแคทไม่ใช่นะมันน่าจะเป็นการ์ตูนแคทอะแต่ว่านูออกคือเหมือนการ์ตูนแคทมากเกินไปแล้วก็รายการช่องทองผีคือช่องเจ็ดเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายแล้วนะครับเออคือช่องแปดไม่ใช่ช่องเจ็ดคือช่องแปดเขาไม่ให้ถ่ายนะก็สูตรปรับเป็นเงินแล้วก็เข้าคุกนะคือรายการช่องทองผีเนี่ยเขาไปเอาว่าที่ไปหาเรื่องเคยได้ยินข่าวรายการช่องตบผีไหมครับเมนูข่าวอ่ะที่ผมบอกว่ารายการช่องตบผีเนี่ยไปหาแม่ยะโมในทีนี้แบบคนชาวโคราชไม่พอใจนี่เขาเลยมาว่าเฮ้ยไปลบหลู่ทำไมเออเขาไม่พอใจไงคือให้เราจินตนาการว่ามีคนไม่พอใจที่ไปด่าเราเฉยนะก็โกรธได้ไปไกลเลยเขาก็ได้กลับไปเลยใครชอบก็ได้แค่โทรที่ดำก็ได้ดิ่งแดงเตือนนะฮะคือคลิปนี้ไม่มีอะไรเปิดตัวฮะแต่วันนี้บ๊ายบาย